ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมงคล อำเภอหล่มสัก นายกิติ พัวช่วย นายกเทศมนตรีเมืองหล่มสัก มอบหมายกับนายทวีสิน จันทสิงห์ รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานพิธีมอบเกียรติบัตรบัลลังก์เกียรติยศจากการเข้าร่วมการแข่งขันการจัดการศึกษาในระดับประเทศและระดับท้องถิ่น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครูผู้ฝึกสอน นักเรียนและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับรางวัล สำหรับพิธีมอบเกียรติบัตรบัลลังก์เกียรติยศของโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมงคล ประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรงานมหกรรมการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศครั้งที่ 11 ที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ในประเภทโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ม.1 ถึง ม.3 โครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ม.1 ถึง ม.3 การแข่งขันโครงการแข่งขันคนเก่งในโรงเรียนท้องถิ่น ระดับประเทศประจำปี 2562 กิตติบัตรการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคเหนือครั้งที่ 17 ที่เทศบาลนครเชียงราย การแข่งขันโครงการแข่งขันคนเก่งในโรงเรียนท้องถิ่น ระดับกลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 17 ระดับชั้น ป.4 และ ม.1 ประจำปี 2562 ที่เทศบาลนครพิษณุโลก มอบเกียรติบัตรลูกเสือเนตรนารีและผู้กำกับ ในพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนาม วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ณ สนามศุพัชราไสย สนามกีฬาแห่งชาติ มอบเกียรติบัตรงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติ ครั้งที่ 1 จังหวัดเพชรบูรณ์ มอบถ้วยรางวัล เหรียญรางวัล และเกียรติบัตรนักกีฬาฟุตซอลชายและหญิง มอบทุนปัจจัยพื้นฐานระดับชั้นประถมศึกษา 37 ทุน และในระดับชั้นมัธยมศึกษา 31 ทุน มอบของรางวัลสำหรับสมาชิกธนาคารโรงเรียนที่เปิดบัญชีใหม่ประจำภาคเรียนที่ 1/2562